ในการคายนมผึ้งออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยพอแกมีอายุ สามสิบสองถึงสามสิบหก วันนะครับ เริ่มเข้าสู่เดือนที่สามของผึ้ง ต่อมที่อยู่บริเวณท้องตรงข้อปล้องของแก จะเริ่มผลิตไข่ผึ้งหรือว่า bee wax นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย
ก็ถือว่าให้มา
ผึ้งงานที่อยู่ในช่วงอายุตัวนี้ จะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมรังนะครับ จะสังเกตได้ว่ารังผึ้งเนี่ยจะมีรูรวงเป็นรูปหกเหลี่ยม เพราะเนื่องจากว่าผึ้งงานเนี่ยแกจะคอยคายไข่ผึ้งออกมาจากตรงบริเวณข้อปล้องของแกนะครับ พอจากนั้นพอช่วงสุดท้ายของอายุของผึ้งจะเป็นผึ้งที่เก่งที่สุดนะครับ แล้วก็แข็งแรงที่สุด แกจะคอยบินว่อนอยู่หน้ารัง เพื่อคอยป้องกันศัตรูนะครับ ศัตรูที่จะคอยเข้ามาในรังดังนั้นเนี่ยจะเป็นผึ้งงานที่มีอายุที่จะมีอายุช่วงสุดท้ายของผึ้งที่จะทำหน้าที่คอยป้องกันรังอยู่ด้านนอกครับ ส่วนผึ้งงานตัวนี้ จะพบว่าผึ้งงานเนี่ยจะเป็นไอ้ผึ้งงานจะเป็นผึ้งตัวผู้ ขอโทษครับ จะเป็นผึ้งตัวผู้ ผึ้งตัวสุดท้ายนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะตัวอ้วน
เอาไปตรงนี้
จะตัวอ้วนกว่าผึ้งปกตินะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผึ้งตัวผู้แกจะมีหน้าที่ของการ แกจะมีหน้าที่ของการออกผสมพันธุ์เท่านั้นเองกับผึ้งนางพญานะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะเป็นการจัดแสดงประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ ถามว่าผลิตภัณฑ์ผึ้งทั้งหมดมีกี่ตัว มีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำผึ้ง นมผึ้ง เกสรผึ้ง พอพลิส ถึงแม้กระทั่งพิษผึ้งก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ผึ้งที่มนุษย์นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนแรกถ้าเกิดเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเขาคือน้ำหวานของดอกไม้ที่ผึ้งแปลเปลี่ยนสภาพกลายมาเป็นน้ำผึ้งเพื่อที่จะเป็นอาหารของเขานะครับ ทั้งของมนุษย์ด้วยของผึ้งด้วยนะครับ ซึ่งแต่โบราณแล้วน้ำผึ้งถือเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ซึ่งสรรพคุณของเขาถ้าเกิดคนที่นอนไม่หลับเนี่ยลองชงน้ำผึ้งอุ่นๆกินตอนกลางคืนนะครับช่วยให้หลับสบาย ถึงแม้กระทั่งคนที่เป็นแผลเนี่ยในเบื้องต้นสามารถใช้น้ำผึ้งเนี่ยป้ายแผลได้เลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะมีสารลดต้านการอักเสบ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆอยู่นะครับ ถึงแม้กระทั่งถึงแม้กระทั่งคนที่เจ็บคอเนี่ยลองทานน้ำผึ้งกับมะนาว แล้วก็ลองกลืนลงคอนะครับ ช่วยให้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเกสรผึ้งเขาจะเป็นแหล่งรวมของวิตามิน แล้วก็โปรตีนของผึ้งนะครับ จะมีวิตามินกว่า ยี่สิบสอง ชนิด เอนไซม์กว่า เก้าสิบสี่ ชนิดนะครับ ซึ่งเกสรผึ้งตัวนี้หลักๆเลยในช่วงในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะครับ ผิวพรรณต่างๆ ถึงแม้กระทั่งคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือว่าควบคุมน้ำหนัก หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ในส่วนของเกสรผึ้งเขาจะมีตัวโปรตีนแล้วก็เอนไซม์นะครับ ช่วยเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย ถึงแม้กระทั่งคนที่เป็นไซนัสเนี่ย ลองชงเกสรผึ้งกับน้ำอุ่นๆ แล้วก็สูดควันของเขานะครับ มันจะบำบัดบรรเทาได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นนมผึ้งนมผึ้งจะเป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อนกับนางพญานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย มีเฉพาะนางพญาเท่านั้นที่จะได้กินนะครับเขาถือเป็นสุดยอดอาหารของผึ้งนะครับซึ่งปกติแล้วนมผึ้งหรือเป็น Royal Jelly ตัวนี้จะจะมีในส่วนของการเสริมสร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมองการชะลอความแก่ต่างๆหรือแม้กระทั่งนมผึ้งเขาจะมีเกล็ดนมผึ้งนะครับที่จะมีในส่วนของค่า เอ็น เอช ดี เอ ที่สำหรับ ควบคุมไขมันในโลหิตควบคุมน้ำตาลแล้วก็คอยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็น Propolis Propolis คือสารสกัดที่ได้จากยางไม้หรือที่เรียกว่าชันผึ้งนะครับจะสังเกตได้ว่า Propolis เนี่ยจะอยู่ตามฝาลังที่มีลักษณะสีขาวๆ พบเจอในผึ้งชัยนรงค์ก็มีเหมือนกันผึ้งโพรงไทยก็เจอนะครับเจอในทุกพันธุ์ คำว่า Propolis ตัวนี้ คำว่า Propolis ตัวนี้ศัพท์รากศัพท์เขามาจากกรีกโบราณนะครับเพราะว่า โพตัวนี้คือคำว่าก่อน คำว่า polis ตัวนี้คือเมืองก็คือสารที่ป้องกันเมืองไว้อยู่นะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัว anti bacteria ที่สำหรับตัวป้องกันแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันพบ propolis ได้ในพวกยาสีฟันสบู่ยาสระผม หรือแม้กระทั่งเป็น propolis ที่เป็นเม็ดหรือว่าเป็น propolis ที่เป็นน้ำ liquid เอามาผสมน้ำดื่มก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเหมือนกันนะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็นมุมของ Apis Therapy นะครับที่จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมความน่าสนใจของ Big bee fram คำว่า Apis Therapy ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ผึ้งไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนมผึ้งเกสรผึ้ง Propolis พิษผึ้งใช้มาร่วมกันเพื่อการบำบัดดูแลสุขภาพหรือว่าขจัดปัดเผาโรคภัยต่างๆนะครับ ถึงแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยคำว่า Apis Therapy แทรกซึมอยู่ในคนไทยทุกวันแล้วอย่างเช่นเรากินน้ำผึ้งเพื่อแก้เจ็บคอเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Apis Therapy เหมือนกันนะครับในส่วนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการใช้การฝังเข็มด้วยเหล็กในผึ้งหรือว่าการใช้พิษผึ้งก็เป็น Apis Therapy เหมือนกัน นะครับฝังเข้าไปในลำตัวเพื่อ คล้ายๆกับขยายจุดลมปราณต่างๆนะครับทำให้การไหลเวียนของโลหิตเนี่ยดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการใช้พิษผึ้งต่อยในศาสตร์ของจีนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆพวกเกาต์รูมาตอยด์ปวดไขข้อต่างๆนะครับหรือแม้กระหรือแม้กระทั่งโรคริดสีดวงต่างๆหรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ตอนเข็มด้วยเหล็กในผึ้งเนี่ยจะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์เท่านั้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นศาสตร์แพทย์แผนจีนโบราณนะครับ